กินผลไม้แล้วน้ำตาลพุ่งเช็คสามข้อนี้ด่วนกินผลไม้ทำไมน้ำตาลพุ่งคะคุณหมอต้องระวังเลยครับมันไม่ใช่แค่ขนมที่ทำให้คุณอ้วนผลไม้นี่แหละตัวดีหลายคนคิดว่าผลไม้กินเท่าไหร่ก็ได้กินแล้วดีแบบสุดๆแต่จริงๆแล้วน้ำตาลในผลไม้นี่แหละฮะทำให้พุงเราเนี่ยป่องได้แบบสุดๆเลยโดยเฉพาะสามอย่างนี้หนึ่ง ผลไม้สุกจัดกล้วยสุกมะม่วงสุกโอ้โหน้ำตาลทะลุเพดานสองน้ำผลไม้คั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับถึงจะคั้นเองแต่ท่านเอาไฟเบอร์ทิ้งไปหมดแล้วหายไปหมดแล้วดื่มเข้าไปน้ำตาลพุ่งกระฉูดกระตุ้นอินซูลินแบบสุดๆสามผลไม้ที่มีน้ำตาลแฝงเยอะแบบสุดๆเช่นลำไยองุ่นทุเรียนโอ้โห ลองดูครับหน้าทุเรียนเบาหวานขึ้นทุกคนกินยังไงไม่ให้อ้วน เลือกผลไม้ที่หวานน้อยหน่อยครับเช่นฝรั่งเบอร์รี่และกินหลังมื้ออาหารน้ำตาลจะได้ไม่พุ่งนั่นเองครับและถ้าใครอยากได้สูตรลัดเจ็ดวันเจ็ดขั้นตอนลดน้ำหนักแบบเน้นสุขภาพดีไม่ใช้ยารับไปฟรีๆแค่ add Line at Doctor Top Store หรือพิมพ์สามสี่ห้ามาครับเดี๋ยวผมส่งให้ อดข้าวแล้วน้ำหนักไม่ลดเพราะพลาดสามสิ่งนี้อดข้าวมาหลายเดือนครับคุณหมอแต่ทำไมน้ำหนักมันไม่ลงสักทีมาฟังเหตุผลนี้กันเลยครับสามอย่างนี้แน่นอนท่านมีโอกาสพลาดมากๆการอดอาหารไม่ได้แปลว่าน้ำหนักจะลดลงเสมอไปถ้าท่านพลาดสามข้อนี้หนึ่ง อดอาหารนานเกินไปท่านอดอาหารทีหนึ่งวันสองวันแบบไปฟัง ไอ เอฟ มาแล้วก็แบบไม่ได้ทำเป็นขั้นตอนแบบนี้ครับอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่โหมด starvation เพราะว่าท่านกินน้อยจนเกินไปข้อที่สองแม้ท่านจะกินน้อยลงแคลอรี่ลดลงแต่ท่านกินผิดขนมคลีนทั้งหลายอ่ะน้ำผลไม้คลีนคลีนทั้งหลายอ่ะน้ำตาลเพียบให้ระวังเอาไว้จะกินอ่ะโปรตีนธรรมชาติไขมันดีธรรมชาติแบบนี้โอเคข้อที่สามนอนน้อยอดนอนนะครับใครนอนน้อยกว่าหกชั่วโมงเนี่ยระหว่างจะผอมโอ้โหไหว้พระดีกว่านะครับฮอร์โมนหิวเนี่ยพุ่งกระฉูดน้ำหนักนิ่งสนิทแถมพุ่งขึ้นอีกต่างหากจำง่ายๆครับอดแบบมีหลักการ ไอ เอฟ สิบหกทับแปดนี่แหละกำลังดีค่อยๆทำพลาดบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับกินอาหารที่มาจากธรรมชาติเป็นหลักนอนให้พอเดินให้เยอะใช้ชีวิตให้ดีแล้ว happy happy รับรองหุ่นดีแน่นอนและถ้าใครอยากได้สูตรลัดเจ็ดวันเจ็ดขั้นตอนเพื่อลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีสุดๆไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวรับฟรีครับแค่ add มาที่ Line at Doctor Top Store หรือพิมพ์สามสี่ห้าครับเดี๋ยวผมส่งให้ไปลุยกัน กินโปรตีนก็เยอะแต่ทำไมพุงยังป่องอยู่ครับคุณหมอมันเป็นเพราะสามข้อนี้ครับกินโปรตีนทุกวันกินดีทุกอย่างดูดีหมดแต่พุงยังป่องมันเป็นเพราะสามข้อนี้ครับโปรตีนสำคัญจริงๆโดยเฉพาะโปรตีนธรรมชาติไม่ใช่อาหารเสริมนะแต่ถ้ากินผิดวิธีอาจจะทำให้พุงของท่านยิ่งป่องหนึ่งโปรตีนแปรรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมโปรตีนสูงจริงครับแต่เกลือเยอะน้ำหนักขึ้นง่ายแบบสุดๆสองโปรตีนหวานซ่อนลูกเวย์บางยี่ห้อน้ำตาลเพียบหรือบางคนบอกเฮ้ยไม่มีน้ำตาลแต่สารทดแทนความหวานกระตุ้นอินซูลินอย่างบ้าคลั่ง ข้อที่สาม กินโปรตีนเยอะก็จริงแต่ขาดไฟเบอร์นะผักเผือกไม่เอา Probiotic ไม่มีลำไส้ทำงานหนักท้องอืดวิธีแก้ง่ายๆโปรตีนจากเนื้อสัตว์ธรรมชาติหมูเห็ดเป็ดไก่ไข่จับคู่กับผักใบเขียวนะโอ้โหรับรองคุณไม่ดีได้ไงและถ้าใครอยากได้สูตรลัดเจ็ดวันเจ็ดขั้นตอนลดน้ำหนักเน้นสุขภาพดีไม่ใช้ยารับฟรีง่ายๆแค่ add มาที่ Line at Doctor Top Store หรือพิมพ์สามสี่ห้ามาครับเดี๋ยวผมส่งให้ไปลุยกัน ทำไมยิ่งลดแป้งยิ่งเหนื่อยยิ่งท้อยิ่งอ้วนเพราะท่านพลาดสามสิ่งนี้นะครับลดแป้งแต่ทำไมเหนื่อยจังครับคุณหมอเพลียหงุดหงิดท้อแท้ออกกำลังกายไม่ไหวแถมน้ำหนักขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมาฟังคำตอบครับเราลดแป้งเพื่อลดน้ำหนักและผมบอกเลยว่ามันทำได้และลดได้จริงจะลด ห้าถึงสิบ กิโลนี่มันโคตรง่ายแต่ต้องลดให้ถูกต้องข้อหนึ่งเราจะต้องไม่ลดแป้งเร็วเกินไปถ้าท่านลดแป้งเร็วเกินไปร่างกายยังไม่ปรับระบบเผาผลาญนี่คือสิ่งที่ท่านพลาดข้อที่หนึ่งข้อที่สอง โปรตีนธรรมชาติและไขมันดีไม่พอลดแป้งแล้วต้องเพิ่มไขมันดีและโปรตีนบางคนลดแป้งไขมันก็ไม่เอาโปรตีนก็ไปกินอาหารเสริมอีกโอ้โหพังพังพังข้อที่สามขาดเกลือแร่ที่สำคัญโซเดียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมขาดปุ๊บร่างกายล้าตะคริวขึ้นอ่อนเพลียไม่มีแรงทุกอย่างพังไปหมดปรับง่ายๆครับลดแป้งทีละนิดนะแล้วก็เสริมโปรตีนธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่ติดมันได้นิดหน่อยแล้วก็เติมไขมันดีเช่นอะโวคาโดต่างๆนะน้ำมะนาวเกลือชมพูจากธรรมชาติพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มเกลือแร่ให้เราและถ้าใครอยากได้สูตรลัดเจ็ดวันเจ็ดขั้นตอนลดน้ำหนักเน้นสุขภาพดีไม่ใช้ยารับฟรีที่ Line at Doctor Store หรือพิมพ์สามสี่ห้าครับเดี๋ยวผมส่งให้ไปลุยกัน